สบายดี สบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า พบพ้อกับบ่าวหมีช่วงค่ำๆ พี่น้อง ตะเว็นกำลังใกล้ตกดินแล้ว อากาศหนาวๆ เย็นๆ ค่ำมาปัดแฮง อากาศหนาวพี่น้องจ๋า ทั้งลมทั้งหนาว หนาวมาสองมื้อแล้ว กำลังเตรียมอาหารการกิน
ต้อยแล้วก็เถียงนาน้อย อ้ายนะต้อย
คุณแม่ก็ออกมา
ไผมานำ
อ้าว สู
เสียงผู้ใดมาแต่ไสพี่น้อง
ผู้ใดลงที่มาแถวนี้เนาะ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเจ้าค่ะ
ไปจะลืม
เจ้าเขาเจ้ามีงานอีหยังดอกค่ะ มาแล้วก็ของานเขาค่ะ
บ่แม่นเขาจัดงานอันถ่าอำมาลาบ่เหรอ บ่แม่นสาวร้อยจองศาลาไว้แล้วบ่
กินดอกอาหารบ้านนอก ฉันกินแต่ของในเมืองค่ะ ฉันมาแต่เมือง ฉันก็ซื้อของในเมืองมากิน
นางไปนอนลงหลอกโรงแรมพี่น้อง กลับมาเพื่อจ้ำไข่มดแดง
ไข่มดแดงบ่
เงินเบิดฉันก็มาแต่ว่าคะ โอ้ เงินเบิดฉันก็มาสิคะ
กลับคืนสู่บ้านนาบ่
อ้าว
ใส่กระบอกมวนชาวบ้าน บ้านนอกบ้านเฮาดอกพี่น้องเอ้ย
กำลังเตรียมอาหารการกินพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมีเมนูหมูกระทะพี่น้องจ๋า บ่มีหยังก็ซื้อมาแต่ในเมือง นี่ป้าอุตส่าห์ลงไปงมอยู่หนองสามา เพราะว่าบ่มีผู้ใดเฮ็ดกินพี่น้อง
ปลาในหนองนั่นน่ะ
อันนี้ล้างใส่ขี้แล้วก็เอา
ล้างใส่ขี้
ใส่ตู้ไว้
บ่ใส่ละกระตากเฮ็ดแดดเฮ็ดแดดเดียว
เออ เป็นตะกินกว่า ว่าพื้นเป็นตะกินกว่าค่ะ
หมู 3 โล หรือว่าสิตำปลาหมึก
แล่ตากแดด
อากาศหนาวอีกแล้วพี่น้องจ๋า คุณแม่
สบายดี เมื่อกับได้คืนเดียว
อ้าว คืนเดียว
เพราะว่ามาอีกแล้วมื้อนี้
สรุปสิเมือนอนพุ้นบ่ หรือยังสิมาอยู่พี้
นอนอยู่พี้ลำแลง
เอา เห็นว่าถืกจังหันบ่แม่นบ่มื้ออื่น
จังหันก็ให้แม่ลูกไผ่ลง
ลูกไผ่อยู่บ้านกับลูกชาย
เฮ็ดกิน
เพิ่นเลยบ่ค่อยห่วง เพิ่นก็
จังหันบอกมันเลยได้ชูลงจังหันเด้อชู เช้านี้ไปลงนำเขาแล้วบ่จักเนาะ บ่มีแนวกินกับปานนี้ เขาก็ให้แม่แพงว่าโทรเอาหาเขานะ ให้บุญเอาเฮ็ดเมื่อว่ะ พอแล้วบอกว่าออกมาหน้าเด้อ แล้วก็มา พุดทวนก็บ่แล้วไปอีกไม่ง่ายไปอีกไม่ง่ายก็บ่เอา เฮ็ดหยังยังบ่เลย
เอาคุณแม่อาบน้ำแล้วเหรอบ่
อาบก็สิอาบอยู่ อาบแต่เว็นโพด
อาบแต่เว็นโพด
อาบแต่เว็น
อากาศหนาว ค่ำมาปะแฮงก็หนาว
ว่าไปสร้างสวนเด้อ หม่นมองบ่เห็นหยัง
พอมาฮอดนาปึ๊บก็เข้าสวนทันทีเลย
ไปสร้างสวนเบิดมื้อจนเพลละ อาบแต่เพลพุ้น บ่สร้างได้ทั้งเฮ็ดคอกไก่คอกเป็ด ไก่ตัวนั้นก็ออกลูกเลยๆ ที่เอาเข้า เอาด่างอ้อม เอาฉีกแหขาดอ้อม
เพิ่นจะแมวมากินไก่เพิ่นพี่น้อง แมวมากินไก่บ่ได้ย่างไก่น้อย
ก้อนนี่ก็คืนเดียวเบิดเจ็ดโต
ตอนแรกนะไก่อยู่บ้านบ่มี มีแต่อยู่ในนา เพิ่นบ่อยากเอาเมือเลี้ยงอยู่บ้านนำ เพิ่นว่า
ห้วย พอได้เก็บเลยกะ ตัวขาวน่ะออกลูกได้ห้าโต แล้วขังใส่ซุ้มแล้วสิเอาตัวนี้เข้าคอก
บัดเอาไก่เมือเนาะ อันเมือเลี้ยงอยู่บ้านเพราะว่าเป็นทุกข์
ทุกข์ก็
เฮ็ดคอก เฮ็ด
เมือเฮ็ดซื่อๆ
ตะนางใส่
นี่ก็
ยายจมมัน
แม่แพงและเกลือเบิ่งให้ มันเกลือบ่ได้เมือกะ มันเกลือมัน
บ่ คันบ่กินกะคั่วแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ ตู้แช่ไว้
เราอยากจ้ำ แต่ว่าเรายังบ่มา เราบ่จ้ำกัน
จ้ำก็เลือก
นี่ใส่ละเจหลอกเจแหล่เจลี หายไปไหนเบิดแล้ว
จ้ำก็ไว้เขาได้นะก็
ต้องเบิ่งยามกินนะพี่น้องเอ้ย กินครบหน้าแท้นอน
กินหมูกระทะพี่น้อง ว่าอยากเลี้ยง อยากเลี้ยงเด็กๆหลายมื้อแล้ว พอดีอันมีอันพี่สาวทางเยอรมันเพิ่นบอกว่าอยากเลี้ยงเด็กๆ แต่ว่าบ่มีก็บ่มีเวลาอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็พากันไปงานไปตูดกินในงานเบิดมื้อ เด็กๆอิ่ม จนบ่อยากฮอดข้าวมาก็เลยอันอุตส่าห์เตรียมอาหารไว้ก็เลยบ่ได้เลี้ยงเนาะ ก็เลยเปลี่ยนเป็นมื้อนี้แทน
สบายดีพี่น้อง
เอา ก็โผล่หน้าพี่น้องจ๋า
แต่เก้ายามกินก็เห็นมาไว้ตายแท้
ข่อยโผล่มารอบสองเลยเนี่ยเจ๊
เจียวละหน่อย
เพิ่นบ่เห็นเขา ไปมาสิมาเสีย
แม่น่ะก็ตกได้แม่
แต่มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพี่น้องจ๋า อันอ้ายกับพี่สะใภ้อยู่บ้าน ยังบ่ทันได้ออกมา ยังอาบน้ำอยู่ เดี๋ยวรอสักพัก
เขาก็เลิกงานมันจะได้เนาะ
เลิกงานทำงานก่อสร้างในบ้านเจ้าของนั่นล่ะ
นอนหันเฮ็ดอยู่หันบ่
โอ้ยหัวมันแจ้งแล้วบ่ชู ลูกเฮ็ดงานนะ
เขาลูกเฮ็ดแต่เช้าบ่แม่
กลางคืนก็คนเมือเฮ็ดกินคืน 6-7 โมงยังเฮ็ด
เดี๋ยวมัน อยู่นอน กลัวว่าท่านแจ้งมันลุก
อ้าว มันสถานที่อันทำงานก่อสร้างคุณแม่เพิ่นเมือนอน เขาทำงานตั้งแต่ตี 3 ตี 4
เขาอยากเฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดบ่จ่ายค่าแรง เขาสิอยากเฮ็ดบ่คุณแม่
จะจ่ายได้มาละ
น้องเราเดี๋ยวเขาทวง
แต่บ่จ่ายเขาสิเฮ็ดบ่ บ่จ่าย
ค่าปูนท่านได้จ่าย
มื้อนี้เด็กๆก็อยู่ครบ น้องทิพย์ก็ยังบ่ทันได้เมือ
อ้ายเพิ่นมาเอาแล้วบอกว่า
เออ
สิมาส่งดอกว่ะ
กำลังเตรียมอาหารพี่น้อง โอ้ย หนาวโพดโพหนาวเด้ ค่ำๆมามันแห้งก็หนาว ยามมื้อเช้าก็หนาว ลมตั้งแต่เช้าๆพุ้น ตื่นมาก็บ่อยากลุกออกจากบ่อนนอน 8 โมงยังบ่ทันลุกออกที่นอนเลย มันหนาวมันเย็น บรรยากาศอยู่เถียงนาพาสุขพี่น้อง
เอาแนวทูนะมาที่ได้
มันติดอยู่กับกลางทุ่ง มันเลยลมมันแฮง มื้อนี้ก็บ่ได้มีแต่หมูกระทะ ก็สิมีหลายเมนูอยู่ เมนูตำก็มี เดี๋ยวบ่าวหมีสิลงมือตำเองพี่น้อง เตรียมของไว้เรียบร้อยเบิดแล้ว ตอนนี้ยังเหลือแต่ซอยหมูเนาะ เดี๋ยวสิสั่งให้เด็กๆไปเตรียมสถานที่
เอ้ย กินมาแต่เช้า
กำลังเตรียมพี่น้องจ๋า เจ๊แล่หมักหมู อย่าเค็มนะเจ๊แล่
สาวร้อยว่าใครจะเป็นคนปรุง เจ๊แล่ปรุงมันเค็ม
เพราะว่าใส่ทั้งรสดี ใส่ทั้งเกลือ ใส่ทั้งซอส หอย
มันจะได้อร่อยอร่อย
ประเภทซอสน่ะมันเค็มอยู่แล้ว
ลูกกูสิจ้ำป่านะคือว่ามา
กำลังเตรียมพี่น้อง เพราะว่ากินแต่เว็น เพราะว่า 5 โมงกว่ามันก็เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว ตอนนี้ก็ตะเว็นใกล้ตกดิน อันนี้จะเป็นเมนูบ่าวหมีสิตำพี่น้อง บ่แม่นยำเด้ ตำ อันนี้จะเป็นหมูยอ หมูยอไส้กรอก แล้วก็สิมีกุ้ง กุ้งโลเดียว กุ้งก็ขาดตลาด ฮอดบ่มีซ้ำ อันนี้ก็สิเป็นปลาหมึก แล้วก็สิเป็นเส้นแก้ว บ่าวหมีสิตำแซ่บๆ
แล้วซ่าโลด
กำลังเตรียมคุณแม่ก็เพราะคุณแม่คั่วปลาอยู่ด้านหลัง
กำลังกำลังวุ่นวาย
บ่าวแป๊บกับยายลีมาและบ่
ยัง ยายลีก็ยังผูกงัวผูกควาย
ยังเตรียมของอยู่ รออีกสักพักกว่าสิได้กิน เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว เห็นบ่พี่น้อง แป๊บเดียว 5 โมง 5 โมงกว่าก็เริ่มมืดแล้ว ตะเว็นมันตกไว บ่คือยามมันดำนาพี่น้อง ยามดำนานี่ทุ่มหนึ่งยังบ่ทันมืด ตอนนี้ก็สิมีอ้ายบ่าวหมีก็ออกมาแล้วกับพี่สะใภ้ ยังบ่เห็นหน้าแต่ยายลีกับบ่าวแป๊บ เจ๊พอลล่าก็มาพอดี จักเพิ่นสิพากันไปทางใดกับเจ๊อำมาลา อำมาลาก็หั้นกลับมาแต่มื้อนี้พี่น้อง เพิ่นมาแต่ในเมือง มาแต่สวรรค์
ก็บ่มี
สมองมาสั่งซะเอาที่กัน
ตัวที่เจ้าบอกนั้นเดี๋ยวว่า
บ่าวหมีสิทำเมนูตำ
เอาใส่อันนี้นะ
สิตำพี่น้อง เอากระเทียมลงไป พริกลงไป น้ำตาลลงไป ใส่มะเขือเทศลงไปพี่น้อง มะเขือเทศก็ปลูกเอง บ่ได้อึด เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้ว มะเขือเทศลงไป เอาเปรี้ยวๆ พี่น้อง อันนี้จะเป็นถั่วฝักยาว น้ำปลาร้าแซ่บไหม ไหมภิรมย์พรพี่น้อง เขาบอกว่าแซ่บ ก็แซ่บอยู่ นัวๆ ใส่หลายบ่เค็มเพิ่นว่า ใส่หลายมันนัวหลาย เกือบเบิดขวดพุ้นนะ ที่ขาดบ่ได้คือผงอายิโนโมโตะ พอใส่บ่หลายพี่น้อง โอเค ลืมใส่น้ำปลานิดนึง คุณแม่จะทำอะไรกินคุณแม่ พี่น้อง แต่ว่าตำเนี่ยมันบ่เบิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นบ่าวหมีสิใส่หม้อแล้วก็คลุกๆ เนาะ อันนี้จะเป็นปลาหมึก ปลาหมึกนี่เอาลงไป ใส่ปลาหมึกลงไป มันบ่สะเด็ดน้ำเจแหละ ปลาหมึก แล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็นหมูยอ อันนี้จะเป็นเส้นแก้วพี่น้อง น้องเหมยอาจจะบ่เคยกิน ใส่ลงไป แต่กุ้งบ่มีบ่ใส่เด้ นี่แหละ สุดท้ายก็มาตำใส่หม้อ คลุกๆ เอาก็ได้เนาะ มันหลายเกิน มันตำหลายครก นี่ คลุกเอาจังซี่แหละพี่น้อง ใส่แครอท ลืมแครอท ใส่แครอทลงไป เค็ม เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ก่อน จะตักแล้ว อันนี้คือตำเนี่ยพี่น้อง บ่แม่นยำ ว้าว ตำเส้นแก้ว หมึกหมูยอ เน้นๆ พักก่อนนะ เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ย พร้อมเสิร์ฟ ตอนนี้เด็กๆ แล้วก็แขกรอด้านหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว แซ่บๆ พี่น้อง มาวันนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า ไปแล้ว สบายดี นี่แหละพี่น้อง สามถาดใหญ่ๆ ตำบ่าวหมี แซ่บๆ